รถอะตัวมันใหญ่เกิน
บ้านเขามีกระสอบไหมอ่ะ
มันไม่มีกระสอบใหญ่เราก็ต้องกระสอบป่านอย่างเงี้ย
เอาหัวอ้อยตัวออกมาดิ โอ้ชิบหาย
จับ เออ
ระวังไม้หลุดนะมึง
เล่นเลยแล้ว
หัวมันนี่แล้วหัวไป หัวมันดึงอยู่มันไม่มาหามึงหรอก
อย่างนี้อย่างนี้กินคนสบายไหม
ปล่อยหางก่อน
คนนี่สบายไหม
มีกระสอบไหมอ่ะ
โอ้
เอาเอาใหญ่ๆนะ กระสอบปุ๋ยได้ไหมกระสอบใส่ปุ๋ยได้ไหม
ได้
ได้ได้
เอาดึงมาอยู่แล้ว เออเอาเอา
โหยาวประมาณกี่เมตรนะ
สามสามสี่เมตรไปสี่เมตรไปเมตร
มาทานกินอะไรยังไง
กินแล้ว
ดูดูดูอย่างนี้กินแล้วใช่ไหมเนี่ย
น่ากินแล้วแหละ กินยังวะพี่เพราะไม่มีจานข้าวเลยไม่รู้ นอนดิ นอนดิพี่อ่ะ
โอ้มา
ไม่เห็นขาได้ไงต้องไปทางนู้น
เดี๋ยวมึงหันหาหันหันขามาทางนี้ด้วย
แล้วถ่ายรูปไหม เย็บหัวทีนี้ เอาเร็ว
โอ้ เฮ้ยหัวหลุด
ออกนี่ออกนี่
ๆปล่อยนะ
เออมันได้กินอะไรไหมอ่ะ มันกินอะไรมาไหมอ่ะ ยังไม่ได้กินใช่ปะ ต้องกี่คนต่อ
ยาวยาวเหมือนกันนะ
ต้องกี่คนต่อ
กี่เมตรอ่ะ
ไม่รู้นี่ไงเขากำลังจะลองวัดอยู่
หนูถ้าหน่องเห็นนี่หน่องสยอง